พี่น้องแฟนมวยที่เคารพครับที่เห็นอยู่บนเวทีขณะนี้ตามรายการที่แฟนมวยถืออยู่อยู่ในคู่ที่หกนะครับทางด้านฝ่ายแดงวันเฉลิมศิษย์ดวงสมพงษ์ ทางด้านน้ำเงินมานะชัยสอสมานชัย แข่งขันกันที่สามยกนะครับฝ่ายแดงวันเฉลิมตามรายการที่พี่น้องแฟนมวยถืออยู่ในคู่ที่หกนะครับ ส่วนน้ำเงินมานะชัยสอสมานชัยครับชกกันสามยกนะครับมวยคู่นี้ครับ โอ้โห นี่รำมวยสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ นี่คือวันเฉลิมศิษย์ดวงสมพงษ์ นี่ครับศิลปะการรำมวยไหว้ครูปรบมือให้ดังๆหน่อยครับ นี่ครับศิลปะของเราก็มีไว้ลูกหลานก็ต้องทำไปอย่างนี้แหละแต่ส่วนของเจ็ดกีฬา ยังครับยังครับ ยังไม่ได้สอนแผงเลยว่างั้นเอ้า โอ้แม่บอมาอยู่ทางไหน ครับ เออไม่ถูกไม่ถูกเมินเลยอ้าว นะครับ โอ้ต้องยอมรับ คุณดวงสมพงษ์เนี่ยอ้าวเนี่ย ไม่ทราบว่าแพ้หรือชนะปรบมือให้กับวันเฉลิมศิษย์ดวงสมพงษ์หน่อยครับรำมวยไหว้ครูสวยงามแต่ชกจะสวยงามเหมือนเหมือนไหว้ครูหรือเปล่าต้องรอรอชมสามยกสามยกครับ และยิมนะครับเตรียมไว้ครับ คุณเป็นอย่างสูงครับคู่ต่อไปคู่ต่อไปนะครับ ยอดพิพิธกอน้องเฟรมไปนั่งรอแล้วมีรางวัลพิเศษเท่าไหร่แจ้งมาจะเป็นคู่ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยน มวยไทยของชมรมกีฬามวยเชียงยืนมหาสารคาม เอาดูยกที่สามยกสุดท้ายครับ ท่านนายกทวีวุฒิขอเรียนเชิญประชาสัมพันธ์หน่อยครับ ท่านนายกทวีวุฒิสุขพันธ์ครับ เชิญเหนียวเชิญที่นี่หน่อยครับท่านทวีวุฒิสุขพันธ์ครับท่านนายกสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่นครับเรียนเชิญประชาสัมพันธ์หน่อยครับขอบคุณครับ ใครครับที่ดูแลพระนักมวยบางท่านชกเสร็จแล้วจะกลับนะครับ เรียนเชิญ เรียนเชิญ ทิติคุณนิติพรครับขอเรียนเชิญประชาสัมพันธ์ด้วยครับขอบคุณครับว่านักมวยชกแล้ว ก็จะเดินทางกลับครับ โปรโมเตอร์ครับขอเรียนเชิญด้วยครับ คุณทิติครับเรียนเชิญด้วยครับ เอ่อคุณเปียครับคุณเปียครับสันติสิทธิ์ทองจันทร์เชิญพบอาจารย์ทองจันทร์ที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับขอบคุณครับ คุณเปียครับ
บ่เดือดเลยวันเฉลิมไปนี่
ดูคะแนนสามท่านแล้วก็ ชูไปทางด้าน ทางด้านน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปไม่ครบสามยกครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬา